Um, but I think about that all the time that I felt so happy. by the club home. Hello, everyone. Welcome to Honolulu, Hawaii. I'm here now on the top almost on the top of the Diamond head yeah. You see people. some walk up, some walk, walk down. yeah, but they have to go around they not go straight. ก็สบายอีกทีนึงครับมนะ้วเนาะสบายดีอีกทีน,นึ่งนี่ข้าพเจ้าก็อยู่คนละลู่ฮาวายเนาะก็อยู่ไดนะ้บ bon head, นเฮดเนาะได้บนเฮดก็เป็นเป็นผู้ผานี่ขึ้นมาเทงแล้วเนาะก็ท่านเชนขนยางตามแล้วไปเนาะบริขึ้นบะริขึนะ้นซะื้อเท้นเนาะทางนี่งซีอ้อมไปเลยเนาะกตบไ่เมื่อยหรอกู่เพียงแต่ จากพื้นน้ำมาเนาะก็เจ็ดร้อยฟิตเนาะ้วการะบบจากระบบน้ำเนาะรับน้ำแบบรับับพื้นดินก็ไมต่หารฟิตเนาะประมาณ200ร้อเมตรพี่น้องประมาณนี้เด้ออะไรก็เซต from zero อ่าอีสานอลย s e n something feet from the ground to up here only f i n d something feet about 200 meters s ทั้งค่างก็จะเป็นแบบแบบผาหินเด้อพี่น้องเด้อทั้งงานก็นจะเป็นแบบหินหินเนาะแต่ว่ากระเจ้าก็เห็ดเป็นส,สิบหมืนหนะ่นนะนะเนาะสิบหมื่นอ่ก็เป็นก้อนหินไปเถอะและ้วเขาเจ้าก็มีหัห้งเนาะมีห้องข้างเนาะอ่าประมาณนี้เป็นวาลัง ก่อนหินตกงมาเนะาะแฟลิงร็อกมีแค์ฟูว้าวเห็นบอกพี่น้องก็กระถินน็กถินนี่ก็สียู่อ้อมภูมีกับทุกภู สรุปแล้วเนาะนี่กับทุพตัวนี้เป็นไดบนเฮดกจ็จะว่าโกโกเฮทเนี่สูงกันนี่พี่น้องเนาะะเยดได้นะเบเนาะถะาะเบิ่งกันพอยังมีเวลาอีกอ่ชิมมือเนาะก็ิมีเวลาอยู่มือนี้ก็สิมีขึ้นอีกก่อน ไม่อน่ากับแบบมนสบายเนาะแล้วม่ื้อไปกันทีบางทีก็นทีไปโกโก้เฮ็ดก็เจ้าสูงว่าประมาณพันหนึ่งขันใดเนาะพันขันขับเจ้าก็ปีนมาแล้วอยู่พงุงฉลีเนาะแปดร้อยกว่าขันเนาะแกของของเจ้าเนี่ยชีบขึ้นซื้อเนาะยมิกาคือพูกนี้แหล,ละก็เจ้าจะขึ้นแบบโคตรไปโคตรมา No. Wow, see the views. See the views? Nice. See my lady only sweat.

เพราะว่ามันเป็นกอข้าเจ้าเก่าเลยบางทีข้าเจ้ามาเบิ้งประเทศเก่าข้าเจ้าเนาะเพราะเป็นกอของญี่ปุ่นประมาณนี้แล้วคนฟิลิปปินส์ก็หลายเนาะฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์ก็หลายหลังจากนี้ไปจะเป็นทางเล็กเนาะขั้นใดเล็กขึ้น่อยเนาะ บทานจะย่างอ้อมไปอ้อมมาสิเนาะอย่าเด็กก็อวราวนัดก็สตรีทอปก็อปอวราวอย่างนั้น just go around นี่เขาไปก่อนเลยเท่าไรพี่น้องเลย we almost there we almost there เดี๋ยวเจ้าหญิงนุ่ปก็มีพี่น้องเด้วนี่ กุกจะประมาณนี้กับยางขึ้นมาก็มีมันไปอ้อมเลยพี่น้องเลยไม่ได้ไปบม่ได้ขึ้นซื้อนะแบบบ้านเขาเนาะบ้านเขาขึ้นผานี่ขึ้นซื้อเลยขึ้นผู้ขึ้นผาเนาะอ่าน,นี้เขาบอกมันได้ยางลง่ยางอ้อมเนาะ you just walk go around the mountain not go straight j u s t not so hard yeah. look at that nice I love it look the people right there. down there ว wow. ้าวคนหลเขาน่อยเนาะคนหลายไอ้บอกก็จะมีทางอ้อมนี่บริย่างขึ้นเนาะว่าแล้วก็ว่าอีกบริย่างขึ้นบริย่างขึ้นอ่า uh, ซื่อนะคนนี้เนาะ แต่ทางอ้อมก็มีฮั่วมีฮั่วอ้อมก็บ่เป็นตะญาณเนาะแต่ฮั่วเด็กน้อยอยู่เมืองลาวเนาะเขาเจ้าปีนขึ้นฝูนี่ปานเป็นางดินเนาะปานเปางินสาวเจ้าเห็นอยู่บงเวียงเเห็นบงเวียงดน้อยนี่ปานปานปางเนาะปานปางิน มือหนึ่งเจ้าก็ชีได้หลายพันหลายหมื่นเติบนะพูดละหาดอลลาร์เนาะลดค่าหนึ่งสิบดอลลาร์เนาะ no. ประมาณน so ี้เดคคดมิดอลดมานี่คอดชชั่นอู่ว่าฟดอลลาร์อิชอ๋อเพอร์เพอร์น one t h o people they can make like five o r more than that w i yeah look at that look at that <laughs> Wow yeah this is another way yeah this see the wheels Wow in a trail, do not go beyond this side please. Yeah, don't go up, people. No drone. Okay. drone. No, no drone. Yeah. Uh, this view from the uh, top of uh, Diamond Head. So you see the trail over there. That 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 side already close. แล้วทักนางมึงขับปิดนเนาะย่าไปกนด้เนซย y e s t e ไปก่นด้านซย y e เ t e r d สส n i เ e อ o p Can look down there. The people walk down. Not far away. Just right there. Just right there. Look, look at the people. Now they walk up to the steps. The steps make made by a uh, middle. ีบเพี่น้องเนาะงานอไร,กรเกือบสิหอดแล้วพี่น้องเนาะอีกน้อยนึงกแต่พุผ่าเนี่ใกล้ใกล้ไปบ,บูุผ่าม,มานโอ้ทา้งางานพุผ่ามานก็บแบบนี้พี่น้องเนาะพุผ่าม,มานทา้งงางแบบนี้เดี๋พี่น้องเด้อประมาณนี้เนาะ อ๋อ most เห็นปะยกกระถินพี่น้องขึ้นมาเห็นยู่กกระถินนี่เา have to uh, go through the small tunnel about three of them ยูดูนซายนาอตางกันยังข้ามขัว ยังใช้ในย่างข้ามขัวสะพานลอยเนาะ,ะประมาณสิบสิบสิบกัวกระสูงกันนี่อีกอันนี้มันสบายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาโบได้เห็ดประมาณหลายเดือนแล้วเนาะ,ะมาเฮียนสมมีตัวสิไปโกโก้เห็ดก่อนสูงกันนี้เนาะข่าวเจอไรตัดสินงแก่มันอีกก่อนเพืเ่อมาเฮียนเห็ดตัวนี้แล้วก็จะพักพรเป็นมือพอละ นาะกันจไปมันอื่นละกันไปโกโกเฮดพี่น้องประมาณนี้ระวังหัวล้วเด้อโลเวเฮทแครเลนส์ทางกิงอ้อมเนาะเดี๋ยวจะเป็นลมมุงไปอีกโอ้สวยวยสว สวยลายเป็นธรรมไปเลยงามไหลพี่น้องงามไหลข่าวเจ้าอาสนมึงขึ้นมาหลายแม็กเติบเลยนะกตบว่าจือแต่ว่าข่าวเจ้ากระทายไปแล้วเนาะ คำที่หเอธิบายให้คำเอียดเนาะ I d o n ร know f ้อ how long this trail ลบ t ย e ้วเดีว i c t u r ค of the จอฟ์อัพเดตอิน w ฟเม h ว้าวเดี๋ยวมี I caught my head on one of those trees yesterday. Yeah. This is cool. Yeah. Hello. Hello. <laughs> Be careful when you turn. <laughs> oh, sorry. Be careful when you turn. Wow. Oh. You are here. ลูปเท้าทุกซั going left is the commandet เขาจะไปทางซ้ายเนาะอย่า the command to go this side come down the 99 stairs to make the loop yeah look out middle stairs summit look out มี go this and m ี go down ด้วย Yeah, go, going left. You want to take a break? This they came from the top. They came from, from the top. yeah. You have to go left first. Then yeah, the recommendation comes down to the 99 stair to make the loop. Yeah, something like that. <laughs> yeah, we go to the loop on the on here first, and before we go down. Uh, not bad. It's not bad, people. now we can see the views and other views wow look at that nice view yeah we go on that side, right, just the Kailua Kairua side. Ma Monapalo. Momana See, it's the Waikiki over there. And go Head. Over there. Let's go, go ahead and Waikiki. See that? The top one? Iron? let Let's go, go ahead. ภูทานเห็นเนาะมันกโกฮีกับเจ้าเอิญเน,นะะะะาะแล้วก็เมืองอ่ไคลร์กบเมืองอ่โมนาโมมานาโลเขาไปวันนี้เนาะประมาณน,นี้พี่น้องไปไปต่อเอาเชไปอ้อมนี่แล้วก็แล้วก็ลงเนาะไห็เนาะไปลงอีกเบืนน้องหน,นึ่งประมาณนี้ in progress. You now the nature, plant, grow and trip. Wow, everything. Wow! Look at that. Very nice. So oh, up here you can hear. อยู่เวฟอยู่ท้องนี่ก็ยังได้ยินเสียงยิ่งเสียงคลื่นของทะเลพี่น้องเนาะทานคงจะได้ยินคลื่นของทะเลเนาะสวยน้ำอะไยเสริญพาราไดส์พี่น้องเนาะพาราไดส์ Paradise. Paradise on earth on t สวัสวันยูเพนดินฮาวายสวยงามหลายพี่น้องเนาะชุดสายตา ไอีกละ from the sea. oh, and gliding. and island chain. oh, wow. nice. No. In over here. do not go beyond this. side, please. side drawn. no drone here. but then don't walk down there. okay. it's always a volcano slicing from the sea. แต่ว่าท่านที่เห็นนาหนาแบบว่าเนาะเป็นวอเคโนอยู่วอเคโนแับดำๆเหมือนพี่น้องเนาะเป็นภูภูหินระเบิดหรอนะเป็นระเบิดมาแล้วมันไปตกนั่นนั่นน้ำสีเงินเนาะน้ำสีเงินแล้วก็อยู่หันเลยจะท่านเห็นดำๆอะไรเนาะดำๆแล้วแม่นาวอเคนโนเลยนะวอเคนโนไรซิ่งก็จะเอ่ยเนาะประมาณนี้อ่าบุเขาไฟเด็กพี่น้องเด้อเออประมาณนี้มัจะขึ้นไปพุ่นขึ้นเนาะไปจอมสุดเลยแบบนี้แล้วจะลงไปเบื้องล่างเนาะ เาไก้อัชอบและก้ดาวอันนัด้วตัวนี้ก็เป็นตัทายนี่นะมันน้กินแล้วจะมีเวลาถ่ายของอันนี้จะเป็นขันดเล็กพี่น้องเนาะ,ะขึ้นไปประมาณ90กว่าขั้นเจ้าว้าเนาะขาก็จะกบืพอข้าเจ้าขับเจ้าอ,อ,จอ่อานอยู่ this uh, middle step. I think about 97 something steps. Thang khinh bà mang cao xíu qua. Khả này. Cả xíu mắt thang xuống xuất lắm. Nó lắc xíu lũng vậy được

This uh, helicopter. Life. The helicopter will land here. When they come up here. Or maybe an emergency, they come get up. Uh, come get the people. Get injury. Something like that. Wow. Nice. So nice. Lịch thắng cảm ơn. ใเล็กอีกน้อยเนาะสบายแต่พูดเมื่อล้วนี่เป็นไม่ได้นี่ทุกน้อยเนาะที่ดีเนาะประมาณนี้เดี๋ยสูงสุดละไฟเนาะไฟนั่น y ออยู่ในท็อป of the Diamond Head Mountain

finally we made it at a เดโมเฮด mountain สลับ y F C because I i m so tired sweat ใ่สุดเนาะครับเจ้าขึ้นมาถึงภูของเดโมเฮดได้เนาะมืมอนี้เนาะกลับสำเร็จไปอยู่เมืองฮูนาลูเนาะอาวายเนาะประมาณนี้เออ ตัวนี้เป็นวากกี้แล้วเพื่อนอเรื่องนี้ตัวนี้เป็นไวเกกี้บีชเนาะตัวนี้เป็นฮอนดอลูเนาะไวเกกี้มันบีชโอเคเพื่เด้อนี่ทะเลมั้งเลยนี่ย่าลกาฮอนดอรูสเป็นซิตี้เนาะแล้วก็ลาทาวายล่ะจะต้องจำแนงสัน้นจะเข้าใจพีดเพื่อนเนอะไวเกกี้เป็นตเพียงแต่ทะเลนะเนาะโบเมนโบเมนซิตี้เนะาะไวแล้วตัวนั่งสเป็นอะนาะยานี่ว่าแต่นี่ไปเป็นไวเกกี้มั้งนี่ แต่เหี้ยแทนนี้เนาะ้าเราไปแถมนี่หน่อยเป็นทะเลวาก้กี้ตนฮอดไปฮอตผู้ละแล้วเข้าไปในเมืองก็จะเป็นฮอลลูรูรูเนาะประมาณนี้เดี๋ยวกะพูนบอนข่าวพระเจ้าอยู่เนาะไวประหูเนาะพู้ในนั้นผู้ละเนาะบอนไวประหูไวประหูขอโทษไวประหูบอนข่าวพระเจ้าอยู่เนาะ ที่เป็นตึกซองหลังคุนเอาชิ้นส้มพี่น้องเขาเนาะเดย์บอลข่าวพีเจ้าพักแมนตัวนั้นพุ่นเนาะพนนุ่น,นต,ตัวนั้นเนาะแจากตัวนี้นไอ้ว่าวหล่ะก็ะอ้อมไปไปอ่าจากนั้นก็จะเป็นไข่ขรั่วอ่กับภาพเจ้าก็ไประหว่างน,นี้เนาะอ่าไวมานาโลท่านี้นะค่านนี้เนาะประมาณนี้ก็ไปว่าในพยายามพี่น้นนองเนาะดี

อ๋อเว้ยดาวเดียร์แอนฮอนอลูลูแอนมอสเทงอ่าอยู่ฟอร์บิครูสใครรู้วัยมานาโปลูวัยมานารูวัยมานารูต้องจริงเลยเด็ดโอเค굿ลักพีโป้ thank watching 굿ลักพีโป้ thank for watching 굿ลัก see you next clip กับใจร้ายนะครับเพื่อนเพื่อน พบกันหม่คิหนะเนาะขอบใจที่เข้ามาชมด้วยโุขดีพี่น้องเนาะโชคดีบายบาย